ผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาซื้อเลขด้วยกันนะฮะถูกไม่ถูกก็ว่ากันไม่ได้ชี้นำนะครับ ผมมาลองดูแล้วกันเนาะนะฮะทางคลิปสัก คลิปหนึ่งนะฮะลองซื้อหวยครับ ภาพรวมของร้านค้านะครับ ก็น่าจะมีแอปเข้ามาเสริมนะฮะค่อนข้างที่จะ ละเอียดก็ดีมากมากเลยฮะแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ
40
นะฮะ
ก็ 750
นะฮะ อันนี้จะมี ทาง ลูกค้ามาซื้อนะครับ เราดูกันแล้วกันฮะพวกนะฮะอันนี้ซื้อเลขแล้วนะฮะนี่ ซื้อครับ อันนี้ผมซื้อที่ตลาดกิ่งแก้วครับ
อ่า
การซื้อปุ๊บก็จะขึ้นรหัสโค้ดแบบนี้ให้ฮะ การยืนยันการซื้อเนี่ยฮะ การจ่ายแต่ละงวดก็
498 478 488
มีพ่อค้าท่านนี้ซื้อนะครับ มีซื้อสมัคร
แกน
สแกนจ่ายตรงนี้เลยค่ะ
ก็สแกนจ่ายตรงนี้นะครับ ก็มีสแกนจ่ายนะครับ แล้วมีสแกนจ่ายแบบนี้ด้วย240
ชำระ
บาท
เพิ่มลงตะกร้า
ได้ค่ะ
ซื้อเลย ใส่ตะกร้าก่อน
ค่ะใส่เพิ่มลงไปเลยค่ะ
นะครับก็
เอา
เรียบร้อย
ชำระเงินแล้วนะครับ อันนี้เพิ่งมาเปิดการขายนะครับ
ใส่แล้วใช่ไหม เงินเข้าไปแล้วนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วมันก็เข้าในบัญชีผมเงิน
ใช่ค่ะ
ซื้อ769ดูนะฮะ เอา
กี่ใบคะ
20แล้วกันฮะ20มันขายยังไงบ้างครับ
ก็คือใบละ20ค่ะพี่จะเอา 100ก็คือ5ใบใน100
ขาย 20 บาท
10ใบ
เอาอย่างนั้นลอง 20ก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาซื้อแล้วกันนะฮะ
100 5 ใบ ค่ะค่ะ
ใช่ฮะลองใบหนึ่งก่อนนะฮะ
ลองไป
จ่ายเงินสดยังไงครับ
ไม่ค่ะสแกนจ่ายแอปกระเป๋าตังค์
อ๋อต้องสแกนจะครับ
ต้องมีแอปเป๋าตังค์
อ๋อต้องจ่าย
ต้องใช้แอปกระเป๋าตังค์อะพี่เติมเงินเข้าไป
แอป อ๋อเข้าใจอยู่นะฮะอย่างนั้นต้องจ่ายแอปผ่านแอปเป๋าตังนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผม อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตยกเลิกก่อนนะครับยกเลิกก่อน นะยก โอเคขอบคุณครับ
ไปหา
เลขนะครับผมต้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตัง
ถ้ามีไลน์บอกว่า พี่อยากได้เลขอะไรพี่ก็ส่งไลน์มาในไลน์
นะครับเนาะ นะครับจะ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็ส่ง QR code แล้วก็พี่ก็สแกน
ต้องเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังก่อนแล้วเขาจะมาซื้อกับตัวแทนได้นะครับ
มันจะส่ง QR code สแกนเงินไปให้พี่แล้วพี่ก็เข้าไปสแกนจ่าย
ก็ ขอรีวิวรูปแบบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
แล้วมันก็จะเข้ามาเหมือนนี้
คร่าวๆนะครับอ่ะ
ใช่ค่ะมันก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราไม่มีเวลามาอย่างเงี้ย
อันนี้จำหน่ายตั๋ว นะฮะ นี่ฮะ อ่ะสุ่มเลขก็ได้ครับ769นะครับ769นะครับก็ซื้อเลขครับผม
แกนไลน์
เราซื้อเลขก็20 บาทนะครับ
ได้ไหมนี่มาก็โทรศัพท์เลยเนี่ย
ก็ เข้าไปตรวจสลากนะฮะ
อันนี้
แล้วก็สร้าง QR code นะครับ
ยังนึกไม่ ออกว่ารหัส
ใช่ใช่เผื่อนึกออกถ้าเกิดว่าพี่ไม่ว่าง
เออ
ยืนยันนะครับ
มาอะไรอย่างเงี้ย
แอปทุกแอปนะครับต้องจ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับเท่านั้นนะแอปอื่นจ่ายไม่ได้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับเพื่อสมาชิกทุกท่านถ้าสนใจมาซื้อก็ซื้อที่ตลาดกิ่งแก้วมีทุกที่เริ่มออนไลน์มาแล้วครับผมนะครับขอบคุณ พ่อค้าขายด้วยนะครับผมที่ให้รีวิวเนาะนะครับก็วันนี้ก็ ไม่ยากไม่ง่ายครับลองหาซื้อดูครับผมเพื่อเป็นการเสี่ยงดวง เนาะเผื่อถูกเลขแล้วกันนะครับขอบคุณครับ